มาเจอกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ตุ๊กตุ๊ก Channel นะครับผม วันนี้มาพามากินข้าวง่ายๆอีกแล้วนะครับ มากิน ผัดผักบุ้งครับ ผักผักบุ้งไม่ใส่พริกนะฮะไม่ใส่พริก ตามด้วยนี่นะครับ หมูทอด หมูทอด อร่อยอร่อย อ่ามานะครับ กินด้วยกันครับ กินแบบง่ายๆบ้านๆเลยครับ อืม เดี๋ยวผมจะลองกินผัดผักบุ้งแบบไม่ใส่พริกดูนะ เขาบอกโปรตีนสูงครับ โปรตีนสูง ลองนะ อืม อร่อย อืมอร่อย อร่อยมากเลย ครบครัน เนี่ยดูนะ ผัดไม่ใส่พริกอ่ะ อย่างเท่ แล้วก็เทพมากด้วยเนี่ย ดูดิ ไม่มีพริกเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ พี่น้องครับ อืมแล้วก็รสชาติมันก็นัวๆกลมกล่อมเลยนะ ผักบุ้งผัดน้ำมันหอยอ่ะ เรื่องจริงก็คือผักบุ้งผัดน้ำมันหอย อืม อืม อร่อยมาก เป็นอาหารที่ ดูแลสุขภาพบำรุงสุขภาพนะครับผม มีหมูด้วย หมูหมูหมูทอด อร่อยครับ อร่อยมาก มานะครับกินด้วยกันนะ เอฟ ซี ครับ อืมใครยังไม่กินข้าวมา อร่อยจังเลย อืม กินน้ำพริกหน่อยน้ำพริก น้ำพริกนิดนึง เดี๋ยวนะ อร่อยมากครับพี่น้อง โอเคนะครับวันนี้ก็พามากิน สองเมนูแค่นั้นแหละนะครับกับข้าววันนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ